สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพบพ้อกับน้องตูนน้องตูนพามากินหมักม่วงเอ่อ ปลาจอมจ้าพี่น้องจ้าเบิงเซไว้ ปลาจอมเนี่ยปลาแดกปลาจอมเฮาเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิแบบว่า บ่มีตอนเนาะจ้ะไปเอาแบบบ่มีตอนมีตอนปลา ใส่ข้าวคั่ว หมักม่วงหน่อยจ้าพี่น้องจ้ากินยำมาเลิกมาเด้อจ้ากินน้ำน้องตูนเด้อจ้าก่อนจะไปกินกาฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนสาวลาวใต้เด้อจ้าเด้อบ่ค่อยได้ลงคลิปก็อย่าว่ากันเด้อจ้า หืม หืม ส้ม ม่วงหน่อยจ้ะ หยดจ้ะพี่น้องจ้ะ หืม มิดยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ สมจนเคสเบิดแขว ส้มสม หืม รีท็อกจันดีได้จ้ะ กินกลางคืน มีลูกหน่อยลูกใหญ่ เหนียวเหนียวพี่น้องจ้า เค็ดแขว <laughs> พี่น้องจ๋า ชมชม สมสุดยอด สมไหนบ่ไหว แห้งกินกับแห้งสม น้องตูนจะขอจบคลิปเพียงสำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจน้องตูนด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย